Sonic Boom คือเสียงที่เกี่ยวข้องกับคลื่นกระแทกหรือ shock wave เกิดขึ้นจากการที่แหล่งกำเนิดเสียงเคลื่อนที่ในอากาศด้วยอัตราเร็วที่มากกว่าความเร็วเสียง Sonic Boom ทำให้เกิดพลังงานเสียงปริมาณสูง เสียงคล้ายระเบิด ตัวอย่างของเสียงที่เกิดจาก Sonic Boom อย่างง่ายคือเสียงของลูกปืนที่วิ่งในอากาศ หรือเสียงของการเหวี่ยงแส้ ตลอดจนเสียงเครื่องบินรบที่บินผ่านไป ตัวอย่างกรณีแหล่งกำเนิดเสียง จุดสีแดง เคลื่อนที่เร็วกว่าความเร็วเสียง หนึ่งจุดสี่ เท่า หนึ่งจุดสี่ มัคทำให้ตัวแหล่งกำเนิดเสียงไปไว และอยู่นำคลื่นเสียง กรณีเช่นนี้ทำให้เกิดเสียงจาก Sonic Boom ได้ เสียงบูมที่เกิดจากเครื่องบินที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว M เท่ากับ สองจุดเก้าสอง คำนวณจากมุมกรวย ยี่สิบ องศา ผู้สังเกตการไม่ได้ยินอะไรเลย จนกระทั่งคลื่นกระแทกที่ขอบกรวยผ่านตำแหน่งของพวกเขา เสียงกระสุนความเร็วเหนือเสียงที่พุ่งผ่านเหนือศีรษะหรือเสียงแส้ที่ดังเป็นตัวอย่างของเสียงบูมแบบโซนิกในขนาดเล็ก เสียงระเบิดจากเครื่องบินขนาดใหญ่ที่บินด้วยความเร็วเหนือเสียงอาจดัง และน่าตกใจเป็นพิเศษ มีแนวโน้มที่จะทำให้ผู้คนตื่น และอาจทำให้โครงสร้างบางส่วนได้รับความเสียหายเล็กน้อย เสียงบูมไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในขณะที่วัตถุเคลื่อนที่ผ่านกำแพงเสียงเท่านั้น และไม่สามารถได้ยินเสียงจากวัตถุที่มีความเร็วเหนือเสียงในทุกทิศทาง เสียงบูมเป็นเอฟเฟกต์ต่อเนื่องที่เกิดขึ้นในขณะที่วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเหนือเสียง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ